ไม่มีอะไร อุ้ย โอเค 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 ต่อไปก็เชื่อมสายติดตรงนี้ จริงๆทำตรงนี้ก็พอเนี่ย โอเค ขุดดินไปด้านล่างนี้ ให้ไปถึงตรงจุดนู้นเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นให้วาง redstone comparator ให้หมด เรียบร้อย แล้วก็วาง redstone torch อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน เว้นไปสองช่อง ขุดปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ขุดตรงนี้ ขุดเข้าไป ปั๊บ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  ทำเหมือนเมื่อกี้ดิ เรียบร้อย แล้วเราก็ติด ปั๊บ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  จากนั้นก็วาง redstone เหมือนเดิม ทีนี้วงจรตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะนะ มันติดกันหรือเปล่า ติดกันเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ทำเพื่อให้เห็นวงจรด้านในนะฮะ ไม่มีอะไรมาก โอเค แล้วทีนี้ก็เชื่อมวงจรเอาขึ้นมา ถ้าเกิดจะให้สวยงามจริงๆ ทำเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะ แบบ อันนี้จริงติดดินเพื่อให้มันเนียนๆแบบเนี้ย แต่ว่าทำให้ดูเห็นวงจรเฉยๆ นี่ก็ไม่มีอะไรมาก ทำเพื่อให้เห็นวงจรข้างใน แต่ถ้าเอาจริงๆประมาณนี้ก็โอเคนะ ประมาณนี้ โอเค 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 แป๊บนึง รอสักครู่ รอสักครู่ ประมาณนี้แหละ ด้านในนี้จริงๆก็เป็นดินเหมือนกัน โอเค เราไปทำมันต่อ โอเค เลยไปช่องแล้วเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ต่อไปเราก็ ทำระบบด้านบนมั่ง ระบบด้านบนก็ตามนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เว้นมาสองช่อง เอ้ย เว้นมาสาม เอ้ย เออ เว้นมาสามช่อง แล้วก็อยู่ด้านบนตรงนี้ โอเค หนึ่ง สอง ปึ๊บ แล้วนี้ก็อยู่ด้านบน ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ติดไฟเหมือนเดิม ปึ๊บ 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 อาจจะช้านิดนึง เพราะว่าไม่เซียนนะครับ ขอโทษด้วย โอเค ติดสองฝั่ง แล้วก็อีกอย่างคือเร่งไม่เป็น มันก็เลยอาจจะช้าๆนิดนึง ทำไป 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 โอเค ต่อไปก็เป็นการติดอันนี้จริงๆจะเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้ แต่ว่าที่ผมเลือกอันนี้เพราะว่ามันสว่างดี มันจะได้ไอ้นั่น มันจะได้ไม่ตาย ข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเวลาทำเสร็จแล้วอ่ะ ให้ด้านหน้ามัน อ่า มันจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็ลงมา โอเค ให้ด้านหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันจะสลับกันไป เพราะว่าถ้าเกิดเอาอันนี้ออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ติดติดหมดเลย มันจะมีตกค้างอยู่ในนี้ อืม ก็ประมาณนี้แหละ ด้านหน้าก็ต้องติดอย่างนี้ โอเค ติดยังไงหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าติดเป็นอย่างนี้ ไปไป ปึ๊บปึ๊บ จริงๆเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ตามใจ แล้วก็ติดประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นหางแบบนี้ไว้ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกัน ปึ๊บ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  โอเค โอเค เอาเฮ้ย สักครู่ สักครู่ ต่อไป ต่อไป เฮ้ย ทำไมมีอะไรแปลกๆนะ เดี๋ยว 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 ทำผิดแน่เลย เอ๊ะ มันก็ดูเหมือน อ๋อ เข้าใจแล้ว เออ แล้วก็ไม่มีอะไรผิดแล้วนี่นะ ใช่ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอ้นี่มันเกินมาอ่านแล้ว มีอย่างนี้ด้วย เกินมาอ่าน เกินมาอ่าน โอเค ทีนี้ก็จะปลูกในนี้ประมาณนี้แหละ ขั้นตอนต่อไปก็คือวางสาย ติดบล็อก ปึ๊บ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  ปึ๊บ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกับที่ทำเมื่อตะกี้นะครับ โอ้ แล้วก็ติดสายเข้าไป สองข้าง โอเค เรียบร้อย ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ๊ะ มีไหนออกเออเนาะ อันนี้ก็ปรับไว้ที่ระดับหนึ่ง ไม่ต้องกดอะไรมันก็พอนะครับ โอเค เสียงอาจจะดังนิดนึง เพราะว่าบ้านกำลังซ่อมอยู่ อย่าคิดมาก โอเค ไปโหลด ที่เหลือก็แค่เชื่อมสายเข้าไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เชื่อมสายไปอย่างนี้ เรียบร้อย แล้วก็ปิด ปิดด้วยบล็อกอะไรก็ได้ตามสะดวก แต่ตรงนี้ควรเป็นกระจกเพื่อให้เห็นว่าด้านในมันโตหรือยัง ประมาณนี้เนี่ย เออเดี๋ยวนะ เออนะทำไมเออเอ๊ะ โอเคโอเค ก็น่าจะโอเคละ ไม่มีอะไรเอ้ยเอ้ย ปิดวงจรไม่ได้ ก็ด้านในจะปิดอีกก็ได้แต่ว่าอย่าให้มันทับวงจรก็พอแค่นี้แหละ เรียบร้อย ใช้ pressure plate อะไรสักอย่างนี้แหละ ติดไว้ นี้ไว้สักประมาณนี้มั้ง หรือว่าออกมาหน่อยก็ได้ โอเคเวลาเราเหยียบปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้เอ้ยทำไม เฮ้ยทำไมอ๋อเออเนาะใช่ลืม ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ก็โอเคเวลาเราเหยียบมันก็จะประมาณนี้ ที่เหลือก็ปิดด้านบนปิดด้วยบล็อกอะไรก็ได้ ผมจะปิดด้วยบล็อกดินละกัน โอเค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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบล็อกอะไรก็ได้ ปิดสามช่องตรงนี้ไว้ตรงนี้ไม่ต้องปิดหรือจะปิดก็ตามใจ หรือไม่ปิดก็ได้ ส่วนด้านหลังก็ปิดกระจกเอาไว้เพื่อความสวยงาม ปึ๊บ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 เรียบร้อย เออเนาะใช่ตรงนี้ ตรงนี้มันก็ควรจะปิดนะไม่งั้นมันก็คงจะไม่ทันปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดตรงนี้ด้วย ปิดช่องวงจรไม่ให้มันเห็นมากแค่นั้นแหละ โอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ประมาณตรงนี้ได้เฮ้ย ทางนี้ด้วย โอเค ถือว่าเป็นอันเสร็จบริบูรณ์ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆโอเคถ้างั้นเราจะมาทดสอบกันนะครับ ทดสอบเป็นปึ๊บ แล้วก็สมมุติซะว่าเราปลูกไปแล้ว แล้วมันก็จะโตมาประมาณนี้ โตมาก็จะได้แบบนี้ ก็ฟาร์มนี้มันเหมาะกับแบบที่มันเป็น อ้าวเฮ้ย ปึ๊บ อู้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 กระตุกกระตุก ไอ้ ฟาร์มนี้มันเหมาะกับแบบที่มันอ้าวเฮ้ยสวย ปิดอย่างนี้นี้ แล้วก็แบบที่มันเป็นแบบปูแบบสองฝั่งฝั่งอันประมาณเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ผลก็คือมันตกลงมาปกติ ตรงนี้ก็ต้องใช้นี้ซะหน่อยการมันร่วงด้วยนะครับ โอเค โอเค แล้วก็กันเข้าไปหน่อย ก็ประมาณนี้ ปึ๊บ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 เรียบร้อย มันก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เหลือแค่เอา hopper มัน hopper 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 อยู่ไหน แค่เอา hopper กับ chest hopper ก็ หันเข้าไปอย่างนี้ ส่วน chest ก็หันเข้าไปอย่างนี้ โอเค ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ นี้ต่อมาเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ แล้วก็เผื่อ เผื่อใครบางคนที่คิดว่ามันต้องขุดตรงนี้ด้วย ไอ้นี้มันถึงจะโผล่มาได้นะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ต้องขุดมันก็สามารถโตได้ แบบอย่าไปให้ดูกัน แบบเนี้ย เห็นไหม ก็ปลูกเอาไว้ด้านในปกติใช่ไหม ตรงนี้ก็ไม่ต้องขุดอะไร มันก็สามารถออกมาได้ เพราะว่าเคยดูบางคลิปที่เขาสอนอะ เขาบอกว่าด้านในมันต้องขุดด้วย แต่ว่าก็ไม่แน่ อาจจะได้เฉพาะกับเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง ก็ได้ครับ สวัสดีครับ